วันนี้มีเงินเข้าอีกกลุ่มนะครับ ซึ่งทางประกันสังคมได้มีการโอนเงินเข้าบัญชีสูงสุดนะครับ อาจจะได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท เงินนี้นะครับเป็นเงินชดเชยกรณีว่างงานจากประกันสังคม ใครจะมีสิทธิ์ได้บ้างมาดูด่วนครับ ขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจแจ้งข่าวประกันสังคมนะครับ ก็บอกว่าวันนี้เนี่ยจะโอนเงินชดเชยกรณีว่างงานนะครับ รับเงินสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน เงินเดือนตรงนี้เนี่ยคิดในฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนั่นเองครับ ซึ่งใครนะครับที่เข้าข่ายบ้างมาดูกันนะครับ คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ว่างงานจากการมีประกันสังคมเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น สาม กรณีนะครับ ก็คือว่าว่างงานจากเหตุสุดวิสัย ถูกเลิกจ้าง หรือว่าลาออก สาม แบบนี้ประกันสังคมดูแลหมดนะครับ ซึ่งอันแรกเนี่ยว่างงานจากเหตุสุดวิสัยเนี่ยจะได้รับเงินนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวัน คุณได้รับค่าจ้างรายวันเท่าไหร่ คุณได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างตามนั้น เงื่อนไขว่างงานจากเหตุสุดวิสัยคือจะไม่เกิน เก้าสิบ วันครับ ต่อมากรณีถูกเลิกจ้างตรงนี้เนี่ยแหละครับ จะได้รับเงินสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง หรือสูงสุดประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับ หมายเหตุคือไม่เกิน สองร้อย วันต่อปีปฏิทินครับ และอีกหนึ่งกรณีคือลาออกสิ้นสุดสัญญา จะได้รับเงินนะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ไม่เกิน เก้าสิบ วันในปีปฏิทินครับ ซึ่งอัตรานี้นะครับจะบังคับใช้ สอง ปีนะครับ ตั้งแต่ปี หกสาม และแล้วก็จะสิ้นสุดนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หกห้า นะครับ ซึ่งเงื่อนไขหลักๆคือผู้ที่เป็นประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม เนี่ยจะต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่า หก เดือนใน สิบห้า เดือนย้อนหลังก่อนวันที่ว่างงานครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ว่างงานด้วย สาม สาเหตุนี้นะครับ ลองเช็คดูว่าคุณจะมีโอกาสได้รับเงินหรือไม่นะครับ เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก เป็นสายด่วนประกันสังคม หรือโทรไปถามประกันสังคมณสาขาจังหวัดที่ท่านอยู่ก็ได้นะครับ สามารถเซิร์ชเบอร์โทรศัพท์หรือค้นหาได้ที่ Google นะครับ พิมพ์ว่าสำนักงานประกันสังคมตามด้วยจังหวัดของท่านนะครับ หากคุณนะครับที่อยู่ใน หนึ่งในสาม กรณีนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสได้รับเงินนะครับ เข้าบัญชีของคุณเป็นเงินชดเชยกรณีว่างงานนะครับ และใครนะครับที่เข้าเงื่อนไขถูกเลิกจ้างเนี่ยก็จะได้สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนั่นเองครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ อยากให้สตางค์ตามข่าวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หากข่าวไหนที่สตางค์นำคอมเมนต์ของคุณไปตาม แล้วก็ได้ข้อมูลจากรัฐบาลแล้วก็จะทำคลิปบอกคุณทันทีนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia และกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ